ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะดิฉันก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์น้อยสุพิชาพืชนุกูลนะคะ ก็วันนี้มาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีกันลัคนาราศีกันเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงตนุลักษณ์หรือดาวประจำตัวนะคะคือดาวพระพุธแล้วก็ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ไปแล้วนะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนินะคะภพที่4และภพที่7สถิตที่ราศี พฤษภซึ่งเป็นภพสุภะ
ใช่
ยังมีอะไรเสริมอีกไหมคะอาจารย์
ก็น่าจะบอกว่าถ้าสรุปของเพราะเรายังต้องคุยกันอีกเนาะหลายวงเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
งั้นถ้าจะสรุปว่าดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าในมุมมองที่ดีเขาเรียกว่าพันธุปัตตนิอยู่สุภะก็หมายความว่าสิ่งที่คุณแบบว่าคาดหวังเนาะเกี่ยวพันกับเรื่องของคู่สัญญาคู่ค้าในขณะเดียวกันเนี่ยพันธุนะหมายถึงหลักทรัพย์หมายถึงที่ดินหมายถึง
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราจะได้ในช่วงของปีนี้ในระหว่างที่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นเรื่องของการเสริมดวงให้คุณเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้นะคะแต่ส่วนมีดาวอื่นดาวใดที่มันจะมาตัดอีกทีก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าบอกตรงนี้ต้องใช้คำพูดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระฤหัสบดีนะคะซึ่งเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยดาวดีดาวให้คุณนะคะดาวสุภเคราะห์ ต่อจากนี้เราก็จะไปคุยถึงอิทธิพลของดาวเมื่อพูดพระฤหัสบดีแล้วก็ต้องพูดดาวพระเสาร์นะคะซึ่งเป็นดาวคนละขั้วกันเลยนะคะดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปพระเคราะห์เป็นดาวเรียกว่าดาวสนิเทพเป็นดาวแห่งความเชื่องช้าหดทนรอคอยอดกลั้นแล้วก็เป็นดาวเรียกว่าวิต
ใช่วิตกกังวลนะคือเป็น
กมาก วิตกกังวล
เขาเรียกว่าเป็นดาวโทษทุกข์อ่ะ
โทษทุกข์ทายเสานะคะเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์นี่เป็นเจ้าเรือนอริภพที่6นะคะตอนนี้โคจรเป็นเกษตร เรียกว่า ก็ยังสถิตอยู่ที่ราศีกุมด้วยนะคะ
ค่ะ
อริเนี่ยยังไงบ้างคะอาจารย์
อริเนี่ยนะคือดาวพระเสาร์เนี่ยเขาครองสองบ้านเนาะ
ค่ะ
เขาครองในราศีมังกร
มังกรค่ะ
แล้วก็ครองในราศีกุมแต่ว่าก็เป็นภาพเขาเรียกว่าภาพฉายาเนาะอยู่ในราศีกุมเนี่ยแต่ว่าก็พบอริอย่างที่อาจารย์วันว่านั่นแหละเนี่ยนะถามว่าพบอริเนี่ยปัญหาเนี่ยถ้าเป็นพระเสาร์เนี่ยเขาจะมองเรื่องสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคืออริเนี่ยมันมีหลายอย่างอริเนี่ยเขาเรียกว่า
ปุตตะอริอาจารย์
ปุตตะอริก็แสดงว่าในเรื่องของที่ทำให้มีปัญหาก็คือเกี่ยวกับบริวาร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าปุตตะไปอยู่อริเนี่ยก็จะให้ความหมายในเรื่องของบุตรและบริวารเช่นถ้าสมมุติว่าคนที่มีลูกน้องบริวารหรือหมายถึงลูกก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ลัคนาราศีกันหรือชาวราศีกันเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพของลูกหรือบริวารหรือปัญหาใช้คำพูดว่าปัญหาที่เกิดจากบุตรบริวารเนี่ยได้ทำความเดือดร้อนมาให้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่า อริเนี่ยมันหมายถึงสุขภาพอริหมายถึงหนี้สินอริหมายถึงสิ่งที่ขัดขวาง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอริเนี่ยคือมันเป็นเรื่องการขัดขวางไม่ให้สิ่งที่เราจะได้สมหวังนั่นเอง
อ่า
นะคะแต่ทีนี้ถ้าเราจะตามว่าอรินะมันมาจากไหนกันแน่เขาตามเจ้าเรือนในอีกทีตรงนี้เราไม่ได้ตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราแค่มาพูดให้ฟังว่า
กว้างๆ
กว้างๆก่อนนะเพราะฉะนั้นถามว่าพระเสาร์อยู่ตรงนี้จริงๆเสาร์อยู่ในภพที่
ค่ะ ค่ะ 6
6เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหมายถึงความหมายดาวโทษทุกข์นะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยมันก็ทุเลาเรื่องโทษทุกข์นะแต่มันจะไปหนักตรงที่ตัวอริมันถูกขัดขวาง
ค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าเบียนนะคะอาจารย์เบียนค่ะ
เบียนค่ะนะตัวเบียนพอเบียนบ่อนทำลายปุ๊บมันก็จะไปหนักเกี่ยวกับเรื่องของอริตัวนั้นน่ะต้องไปดูว่าในเรือนชะตาของชาวราศีกันเนี่ยเรื่องอะไรบางคนปัญหาเรื่องลูก
ค่ะ ค่ะ
นะบางคนปัญหาเรื่องที่จะเกิดการลงทุนเพราะปุตตะเนี่ยปุตตะนี่หมายถึงบริวารเนาะปุตตะเนี่ยหมายถึงการลงทุนใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ปุตตะเนี่ยยังหมายถึงสิ่งที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เป็นการเริ่มต้น
ค่ะ
นะถ้าเด็กนักเรียนนักศึกษาก็หมายถึงการเรียนในวัยต้น
ค่ะ
ดังนั้นพอมาอยู่ในภพอริปุ๊บปัญหาเหล่านี้มันก็จะเกิด
ค่ะ
ดังนั้นถามว่าราศีกันในส่วนที่ดีในเรื่องพระฤหัสที่ให้คุณแต่ตัวพระเสาร์ที่อยู่ในภพอริคือต้องแยกประเด็นกันให้ได้ว่าจุดที่ได้มันเป็นเรื่องอะไรและจุดที่เสียมันเป็นเรื่องอะไรอาจารย์วัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้จุดที่เสียสิ่งที่เราจะต้องรู้ได้เราก็ต้องมองดาวพระเสาร์ที่อยู่ในภพอริ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะภพอรินี่ก็คือหนี้สิน
ค่ะ
นะสุขภาพแล้วก็มาจากไหนมาจากลูกมาจากบริวารมาจาก
ค่ะ
การเริ่มต้นใหม่ๆได้ค่ะการแข่งขัน
แข่งขัน อ่า ค่ะ
นะหรือว่าการลงทุนเพราะนั้นเขาเรียกว่าการลงทุนใหม่ๆช่วงจังหวะตรงนี้ของคนราศีกันเนี่ยไม่ควรลงทุนนะ
อ่า ค่ะ
จนกว่าพระเสาร์เนี่ยย้ายจากตรงนี้ไปก่อนเพราะอะไรเพราะลงทุนน่ะถามว่าถ้าคุณมีสายป่านยาวไม่มีปัญหาแต่ถ้าสายป่านไม่ยาวคือมันมีเรื่องให้ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ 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 สายป่านสั้นมีปัญหาแน่นอน
สายป่านสั้นมีปัญหาแน่นอนถ้าลงทุนใช่
เป็นหนี้ อ่า
เพราะอริมันหมายถึงหนี้สินนะอริเนี่ยมันหมายถึงมันอยู่ที่ว่าคุณจะเจอ
ค่ะ การเจ็บป่วย
นั่นแหละคุณจะเจออะไรใช่
การเจ็บป่วยการมีปัญหามีอุปสรรคแน่นอน
ใช่ ใช่แน่นอนแต่เพียงแต่ว่าบางดวงชะตาเนี่ยฐานเดิมเขาเนี่ยดี
นะคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดาวพฤหัสเดิมก็ดีมันก็สู้กันได้
ค่ะ
บางดวงชะตาเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาเรียกตัวคุ้มโทษคุ้มภัยอ่อนพลัง
ค่ะ
ปัญหาตรงนี้ก็อาจจะเจอเรื่องอย่างที่เราว่ามา
อา อาจจะเยอะ
ใช่เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ไง
ค่ะ ค่ะ
พระฤหัสเนี่ยเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์เขาเรียกว่าบาปกับบุญน่ะมันทานกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูในเนื้อดวงของแต่ละคนนะแต่ว่าให้พูดกันตรงๆเนี่ยถามว่าชาวราศีกันเนี่ยมีข้อดีก็คือตรงมีพระฤหัสคุ้มโทษคุ้มภัยอยู่
ค่ะ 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 ค่ะอา
แต่ข้อเสียก็ระวังเรื่องสุขภาพหรือการลงทุนหรือตัวบริวาร
ค่ะ
ที่อาจจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้
ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะท่านอาจารย์น้อยก็ได้เตือนไปแล้วนะคะว่า
เนาะ
ช่วงนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับบุตรหลานเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนใหม่ๆก็มิควรจะกระทำนะคะ
ใช่
นี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์เราไปตอนที่ดาวพระราหู
ใช่ โอเค
ทายมัวทายเมาให้ทายพระราหูพระราหูก็เป็นเพื่อนแก้วเกลือฝันนะคะกับดาวพระเสาร์นะคะเรียกว่าตอนนี้ดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริภพที่ 6ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ภพที่7
อืม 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 อริ นั่นนะ ปัตตานี
เรียกว่าภพปัตตนิ เล็งลัคนาเกิดอาจารย์ตอนนี้
นี่ไง
ก็เรียกว่าปัญหาอะไรคะอาจารย์ตอนนี้
นี่ไง นี่ไงปัญหาเรื่องปัตตานีไง
นี่แหละ
นี่แหละเขาเรียกว่าตามเจ้าเรือนเพราะว่าเสาเนี่ยไปอยู่เรือนเราคือเสาอยู่เรือนเสาแหละแต่เสาเนี่ยให้ราหูอยู่ในราศีกุมเป็นเจ้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วแต่เนี่ย เจ้าเรือนตรงนี้ไปอยู่ตรงปัตตานี
ค่ะ
มันก็เกิดปัตตานีไงปัญหาเพราะฉะนั้นถามว่านอกเหนือจากบุตรบริวารปัญหาเหล่านี้สำหรับบุคคลที่ยังไม่แต่งงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือปัญหาเหล่านี้เกี่ยวกับเรื่องของ บุคคลที่เกี่ยวพันกับเรื่องคู่สัญญาคู่ค้านะหรือคู่ครอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนที่แต่งงานแล้วปัญหาเรื่องคู่ครอง
ค่ะ
ถ้าคนที่ทำธุรกิจปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่สัญญาหรือคู่ค้า
ค่ะ
เขาเรียกพระราหูตรงนี้เป็นพินทุบาทอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนาราศีกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเล็งเนี่ยเขาเรียกว่าราหูเนี่ยเป็นอสุราหรืออสุรินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวราหูก็เป็นดาวบาปพระเคราะห์ค่ะงั้นราหูเล็งรักว่าไงช่วยท่องหน่อยเหอะ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่า
เสาเพ่งราหูอะไร
เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันเป็นสิเวตแก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเขินหินเพราะฉะนั้นเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราอสุราคือพระราหู
อืม อืม นั่น ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น
ก็ทำให้มีเป็นพินทุบาทพินทุบาทคือปัญหานั่นแหละแต่เนี้ยคำว่าพินทุบาทเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นตัวรั่วตัวร้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาจริงๆถ้าเราจะดูกันให้หมดเราต้องดูว่าคุณราศีกันใช่ไหมคุณเกิดวันอะไร
ค่ะ ค่ะ
ตัววันเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าไอ้ตัวราหูอะนะตัวราหูเนี่ยคือจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเพิ่มปริมาณในเรื่องของความเดือดร้อนน่ะมากแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือราหูเล็งรักเนี่ยเขาเรียกว่าเอาตรงๆนะอาจารย์วัน
ค่ะค่ะ
อันเนี้ยเป็นดวงของอดีตนายกนะ
ค่ะ
คือราหูเล็งรัก <laughs> เขาเรียกดวงแตก
ใช่แล้วก็มีเรื่องมีปัญหามีอุปสรรค ดวงแตกดวงร้าว
ดวงร้าวดวงร้าวคือถ้ายิ่งเกิดวันพุธเนี่ยจะยิ่งแบบเขาเรียกวันพุธกลางคืนด้วยเนี่ยจะยิ่งแบบมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองว่าบุคคลที่ดูรายการเราอยู่นะอาจารย์วันเราไม่รู้ว่าคุณราศีอะไรบ้างแต่ถ้าคุณราศีกันเนี่ยถ้าคุณยังไม่แต่งงานการที่คุณคบใครก็แล้วแต่ในลักษณะแบบนี้มันเป็นอาการชั่วคราว
มาก ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเป็นอาการชั่วคราว คือปัญหาเหล่านี้จะหมดได้ต่อเมื่อราหูเนี่ยไม่ได้เล็งรัก
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูว่าตัวราหูเนี่ยเป็นดาวบาปพระเคราะห์
ค่ะ
นะเป็นดาวบาปพระเคราะห์แล้วราหูเนี่ยทายมัว ทายเมา
ค่ะให้ทาย
ทาย ราหู
เพราะฉะนั้นก็น่ากลัว
มันเป็นเรื่องของความ
ต้องระมัดระวัง
มันเป็นเรื่องความน่ากลัวในเรื่องของความงมงายในตัวยั่วโมโหเขาเรียกราหูเล็งรักเนี่ยเขาเรียกว่าตัวราหูเขาเรียกว่าตัวยั่วโมโห
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นตัวยั่วโมโหก็หมายความว่าเกณฑ์ที่ไปอยู่
สีอะไรคะอาจารย์
ราหูละสีอะไรดีอะ
สีเทาๆ
<laughs> ราหูสีเทาๆเนาะ
<laughs> การเมืองอะไรประมาณนี้
มาถ้าเราจะพูดการเมืองว่าเราจะพูดราศีกันล่ะ
นะเราจะพูดกันไม่ได้อีก นั่นแหละ
เราจะไปแตะการเมืองเลยอยู่แล้วเห็นชัดๆอยู่ว่าราหูมันเล็ง
นะ นั่นแหละ ใช่
นะคะ
ค่ะใช่ใช่
ของ <laughs> เราพูดถึงชะตาบุคคลแล้วการชะตาบุคคลเนี่ย
เพราะฉะนั้นราหูเนี่ยจะเล็งลักษณ์
เล็งรัก
เรียกว่าตามคัมภีร์เขาก็บอกไว้ว่าราหูประทับลักษณ์ระมัดมัก
คณะ นารีรอน
อย่าพลั้ง
เล่คนวอน
กิจรัก
จะคืนโทษ
กิจระธุรพานจองคุณจะคือโทษธุรโยธประหนึ่งพา
ทุรโยธประหนึ่งพราน
บินบอกธุรสถาน
ทุรสถานก็จะทุ
ก็ประทุษทะเบียนบี
นั่นเลย
เพราะฉะนั้นก็ เรียกว่า
เรียกว่า ปัญหาที่จะเกิดขึ้นมากๆนะคะ
เยอะ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาก็แก้อาจารย์แก้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ โอ้จริงๆอ่ะตัวราหูนี่นะ คือถ้าอาจารย์วันถามว่าปัญหานี่แก้อะไรบ้างเนี่ยเราอ่ะไม่ใช่สายมูคือเราสายปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือหลักของเรานะนี่สำหรับส่วนตัวแต่ถ้าอาจารย์วันจะบอกว่าแก้ไงบ้างเดี๋ยวให้อาจารย์วันบอก
ปฏิบัติธรรม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวเราเนี่ยเราเป็นคนปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็จะเห็นสภาวะของความเป็นจริงก่อน
ค่ะ ค่ะ
เราจะนับก่อนว่าปัญหานั้นมันอยู่ตรงไหนเราก็มา1 2 3เพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างปัญหาที่มันเกิดนะพระพุทธองค์บอกว่าถ้าเราอ่ะสิ่งใดที่เราเจอมาไม่มีที่เราไม่เคยทำมาเพราะฉะนั้นสติไงสตินี่จะเป็นตัวหยุดปัญหาได้แต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ สติเป็นตัวกำหนด
สติเป็นตัวกำหนดสติเป็นตัวทำให้ปัญหานั้นเบาบางลงเพราะเมื่อเราเจอเหตุการณ์นั้นถ้าเรามีสติปัญญานี่มันจะเกิด
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราจะมองเรื่องสายมูตัวราหูนี่เขามองเป็นดาเขามองเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ ตัวราหูเนี่ยก็มองเป็นจริงๆแล้วราหูนี่คือเงาเป็นตัว เรียกว่า
เป็นเงาของโลกนะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นในนี่ไงท้าวเวสสุวรรณเขาพูดอย่างนั้น
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
คือราหูเนี่ยคือบางคนมีคนถามดิฉันนะ
บางคนก็บอกพระราหู ก็เป็นส่วนที่แยกมาจากพระเกศ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ราหูมีอยู่ท่อนเดียวเพราะฉะนั้นก็ไปไหว้พระราหูแต่สายมูนะคะ
ถ้าสายมูไปไหว้พระราหู
หรือไม่ก็ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณแต่ถ้าสายปฏิบัตินะคะก็ต้อง
ใช่
ปฏิบัติ
สายปฏิบัติเนี่ยคือมองสภาวะของความเป็นจริงแล้วก็เราอยากจะทำบุญเราอยากจะเสริมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใน
ทำบุญ ค่ะ นั่งสมาธิ
ใช่ตรงนั้นเลย
วิปัสสนาเรียกว่านี่ของจริง
ใช่ ใช่ของจริงนั่นแหละนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็
ต้องระวัง
ค่ะ
นะคะต้องระวังว่าจุดที่
และโดยเฉพาะอาจารย์ ถ้าชาวคือชาวเนี่ยผู้ที่มีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกันอาจารย์
โอ้นี่ไม่ค่อยสวย
ราหูมาเล็งอาทิตย์
ราหูมะเร็งอาทิตย์นี่เขาเรียกว่าเป็นตัวไล่ล่าเขาเรียกพญาครุฑไล่ล่าพญานาคเพราะตรงนี้มันพร้อมที่จะเกิดสุริปราคาหรือจันทรุปราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวราหูเล็งพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าโดนหักหลัง
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะโดนแทงลับหลังหรือว่าโดนตกจากเก้าอี้
ค่ะ ค่ะ
นะสมมุติว่าใครที่มีพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เนาะพระอาทิตย์อยู่นี้แล้วราหูมันเล็งเนี่ยก็ระวังในเรื่องชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
นะจะถูกเบียนบ่อนทำลายจะถูกตัวยั่วโมโหเนี่ยทำร้ายได้นะทำร้ายได้ก็หมายความว่ามันอาจจะเป็นเรื่องชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยมันเป็นเรื่องชื่อเสียงอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ดังนั้นถามว่าหมวดที่ต้องระวังเนี่ยแต่ว่าอย่างไรก็ดีการระวังตรงนั้นน่ะเรามองว่ามีตัวช่วยไหม
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้เราพูดตั้งแต่ต้นเราดูดาวพฤหัส
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
คือถ้าดาวพฤหัสตรีโกณถึงก็คือถึงลัคนาก็ยังมีตัวช่วยได้อยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มันจะรุนแรงช่วงจังหวะที่พระจันทร์เนี่ยมาทับลักษณ์มันจะเกิดสุริปราคาใน3 วันนั้นหรือ 2วันครึ่งนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
ดังนั้นถามว่าความรุนแรงนะในเดือนหนึ่ง5วันของคนลัคนาราศีกันเนี่ยหรือว่าชาวราศีกันเนี่ยก็จะเป็นเหตุเป็นผล
ค่ะ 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 ค่ะ
นะให้มีปัญหา
เพราะว่าถ้าราหูเล็งลักษณ์เรียกว่าอสุรินทราหูจรจักรลากรกุมเลงระวิวร
อืม
จะพทุทลาภาศัตรูจะเมียงมาศจะวิวาทวิวาทา
อืม อ่า อืม
จากบุตรปริยาข้อตะโกงทะโทงกาย
นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นจากบ้านจากลูกจากเมียจากสามี
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นก็เรียกว่าราหู
ใจร้อน
ใช่เขาเรียกราหูเล็งลักราหูทับลักแม่สูงศักดิ์ก็สุราลัย ประมาณอย่างนั้น
ต้องพรากจากยศไกรลำบากใจไฟเผาผลาญ
ถูกต้อง
ถูกไหมคะอาจารย์
<laughs> เก่งมากเลยนะเนี่ย
ถ้า โอ้ยขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะลูกศิษย์ใครนะลูกศิษย์ใคร
<laughs> ลูกศิษย์อาจารย์พิญโยถ้าท่องอย่างเงี้ยดิฉันเนี่ยไม่ค่อยถนัดนะ
เนี่ยลูกศิษย์อาจารย์ปิญโยแล้วลูกศิษย์อาจารย์ด้วยอ๋ออาจารย์อย่าผ้ลักไสอย่าผลักไสอาจารย์ลูกศิษย์ใคร
เอาได <laughs> ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
ลูกศิษย์ใครนะคะ
นะ
ค่ะนี่คือเรียกว่าก็ช่วงนี้ก็ชาวราศีกันและลัคนาราศีกันก็จะมีความร้อนอกร้อนใจเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์สุพิชชาพื้นกุลท่านได้บอกไปแล้วว่าช่วงนี้ให้ปฏิบัติธรรมวิปัสสนาทำบุญมีสติให้มากขึ้นนะคะและสิ่งต่างๆจะผ่านพ้นไปอย่างดีนะคะโดยการ
มีสติค่ะ
สร้างบุญสร้างกุศล
นะ สร้างบุญสร้างกุศลเพราะอย่างไรเชื่อแน่ว่าอย่างน้อยนะในเรือนชะตามีดาวพฤหัสนะตรีโกณที่สามารถคุ้มโทษคุ้มภัยได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะนั่นก็คือ
เพราะว่าก็บอกว่าดาวพฤหัสนี้คุ้มโทษคุ้มภัยต่อให้ดาวองค์อื่นให้โทษแต่ดาวพฤหัสคุณก็สามารถคุ้มโทษคุ้มภัยครูอาจารย์ท่านได้แต่งไว้ว่า
ใช่ใช่ก็คือไม่ต้องกลัวเพียงแต่ว่าเราเสริมตรงนั้นไป
ค่ะ ค่ะเพราะครูอาจารย์ท่านได้แต่งไว้ว่าเจ็ดพระเคราะห์จรมาหมายฆ่าฟันหากองครูป้องกันมันขวัญนี้เพราะองค์ครูเสืองสิทธิ์ฤทธิตรีพวงไพรียกมาระอาใจอาคงครูทั้งขุนฉุนพิโรธประกาศโทษลงทันพรันถักใสแม้นองค์อินศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกรก็ไม่อาจจะช่วยต้องมวยหมอนนะคะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีคุ้มโทษคุ้มภัยสบายไปเลยทั้งนั้นก็เรียกว่าพบความสุขแน่นอนนะคะวันนี้เวลาหมดนะคะอาจารย์เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาท่านอาจารย์น้อยสุพิชาเมื่อนตุกูลนะคะและก็ตัวดิฉันเองดร.วรรธิดาสงขาวก็ขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมและก็
นะ อืม อืมอืม ค่ะ ได้เลย
ทีมงานทุกท่านนะคะขอกราบพระคุณท่านอาจารย์ดร.พิญญ เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะขอบคุณท่านผู้ฟังทุกชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะทุกท่านโชคดีมีความสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยโชคดีมีความสุขร่ำรวยเฮงพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์